ทุกคน วันนี้วันวิสาขบูชา วันนี้เราจะไปเวียนเทียนกัน เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งทุ่มออกเราจะไปกับเป้เป้กับอิมอิมทักสิ
สาวน้อยกะลากะโหลกน้องกระจก
เออนั่นแหละทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันหนึ่งทุ่ม เจอกัน ไปวัดแหลมแล้ว
หัวหน้าทีมไม่มาเลยค่ะเป๊เป้สั่งลุย
เออคนสั่งลุยอ่ะเป้สั่งลุยไม่มาเลย แค่นิดหน่อยไปวัดลมดีกว่า ไปครบแล้ว
แล้ว
เย่ไปไหนต่อ ไม่รู้ ไปทำบุญต่อ เย้
มากางเกงดำ
กลัวกางเกงใน
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้ว
บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมธังบุรพารสมิงพระสังฆานังพุทธโลกยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุราคันตุอากเนรสมิงพระพุทธคุณังอากเน
โอทานปะคะ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นมนุษย์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อาเวลา
เอาเวลา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์ใจทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตานังปริหารัน
จงมีความสุขกายสุขใจ
มีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้น
รักษาตนให้พ้น
จากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
จากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์
ที่ท่านได้
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข
ที่ท่านได้
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้สุขยิ่งขึ้นไป
สัพเพ
Complete เย้บ๊ายบายไปนะอิ่มอิ่มบ๊ายบายงานหาของมากินกันค่ะ
จริงคือแบบอร่อยมากค่ะ
มีอะไรกินบ้างอ่ะ มีผัดไทย
โหคนเยอะมากน้ำพัน
ผัดไทยอะไรอีก
คนเยอะมากค่ะ
ไม่รู้แต่อยากกินโดนัท กลับแล้ว เย้แม่เออ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย